สวัสดีครับผมช่างน้อยไมโครไพล์นะครับ วันนี้พามาชมตัวใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ราคาสามแสนเจ็ดหมื่นนะครับ อ่าตัวนี้เสร็จพร้อมส่งนะครับ ตัวนี้ตุ้ม หนึ่งจุดสอง ตันเครื่องคูโบต้านะครับ อ่าเครื่อง สิบห้าจุดห้า แรงนะครับ ตัวนี้อะไหล่ใหม่ทุกชิ้นนะครับ นี่นะครับ ใครสนใจก็เข้ามาชมกันได้ครับที่ อ่าลาดหลุมแก้วปทุมธานีนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมทุกตัวนะครับ ก่อนส่งลูกค้านะครับ จะมีการไลฟ์สดให้ชมทุกตัวนะครับ นี่จะดูให้ดูสเปคนะครับ ตัวนี้ลองเครื่องนะครับ ก่อนส่งลูกค้านะครับ จะลองเช็คเบรก เช็คคลัตช์นะครับอ่า ลองระบบตัวเดินขาค้ำนะครับ เราจะลองอย่างนี้ทุกตัวนะครับ ก่อนส่งลูกค้านะครับ นะครับ นี่ตุ้ม หนึ่งจุดสอง ตันนะครับ ตัวนี้เครื่องใหม่เลยนะครับ อ่า แซด ที หนึ่งห้าห้าพัดนะครับ ตัวนี้ ใหม่ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวจะลองยกตุ่มนะครับ อ่า เช็คระบบเบรกระบบคลัตช์นะครับ เจิดเจิดลองยกนี้ให้พี่ดูก่อน โอเคนะครับ ใครสนใจก็ทักมานะครับ หรือเข้ามาชมก่อนได้นะครับ สวัสดีครับ